พวกเราสองคนเป็นเด็กหอ พักอยู่ห้องเดียวกัน พวกเราสนิทกันมากและตกลงกันว่าจะไม่มีความลับต่อกัน พวกเราสองคนมีนิสัยคล้ายๆกัน จึงเป็นเพื่อนกันได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเราต่างกันก็คือ ฐานะของพวกเราต่างกันมาก คนหนึ่งรวยมีอันจะกิน ส่วนฉันก็มีฐานะยากจน กางเกงในกับเสื้อชั้นในฉันหายไปไหนเนี่ย หายังไงก็ไม่เจอ ฉันจำได้ว่าฉันตากแล้วฉันก็เก็บไปแล้วนี่นา มีอะไรเหรอแก ก็เสื้อชั้นในกับกางเกงในของฉันหายไปนะสิ มันไม่น่าจะหายนะแก แกหาดูดีๆหรือยัง หาดีแล้วแก ฉันตากไว้พอแห้งฉันก็เก็บเข้าตู้ หรือว่าหอของเราจะมีโรคจิตมาขโมยไปเหมือนในข่าวอะฉันว่าไม่หรอก แกคิดมาก จริงเหรอ ก็ใช่นะสิ แกเชื่อฉันเถอะ ฉันว่าแกคงลืมไว้ที่ไหนสักที่แหละ เดี๋ยวก็หาเจอ เชื่อฉันนะเชื่อฉัน ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเชื่อแก แก ฉันหาเสื้อชั้นในกับกางเกงในที่หายไปเจอแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็เจอ แต่ฉันก็ยังงงๆนะ ว่ามันมาอยู่ในตู้ได้ยังไง เมื่อวานฉันหาแทบตาย หายังไงก็ไม่เจอ อย่าคิดมากเลยนะ เจอก็ดีแล้ว เฮ้ย เสื้อชั้นในกับกางเกงในสีชมพูของฉันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ทำไมหมู่นี้ของใช้ส่วนตัวของฉันหายบ่อยจังเลยเนี่ย ฉันไม่สบายใจเลยอะมีอะไรหรอแก ก็เสื้อในกับกางเกงในสีชมพูของฉันหายไปอีกแล้วนะสิ อย่าคิดมากเลย ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวแกก็หาเจอ นี่แก ฉันจะไปเซเว่น แกจะเอาอะไรเปล่า ไม่เอา แกไปเซเว่นคนเดียวได้ใช่ปะ ได้ได้ ไปแล้ว ฉันเอาชุดชั้นในกับกางเกงในมาคืนแล้วนะแก แกอย่าโกรธฉันเลยนะที่ทำไปโดยไม่บอก งั้นฉันเอาไว้ตรงนี้ละกัน รอบนี้ฉันจะเอาตัวไหนไปดีนะ ตัวนี้ละกัน มีกางเกงในเข้าคู่กันด้วย มิวกี้ แกทำอะไรอะ่ะ แกไหนบอกจะไปเซเว่นไง ฉันลืมเงินก็เลยขึ้นมาเอานะสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่ขโมยของใช้ส่วนตัวฉันจะเป็นแก แกฟังฉันก่อน อย่าโกรธฉันเลยนะ ที่ฉันทำแบบเนี้ยฉันมีเหตุผลจริงๆ อะไรคือความจริงของแกล่ะ ช่วงเนี้ยกางเกงในกับชุดชั้นในของฉันขาดหมด ใช้ไม่ได้สักตัว จะซื้อใหม่ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน ช่วงเนี้ยครอบครัวของฉันมีปัญหาเรื่องเงิน แม่ก็เลยหักค่าขนมฉันไปซะเยอะ ขนาดประหยัดสุดๆ ยังต้องกินแต่มาม่าเลย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดชั้นในกางเกงใน เพราะเหตุนี้นะหรอ แกก็เลยขโมยเสื้อชั้นในกับกางเกงในของฉันมาใช้ ใช้เสร็จก็เอามาคืนทีหลัง ใช่ไหม ใช่ ทำไมแกไม่บอกฉันล่ะ เรื่องแค่นี้เอง ฉันไม่กล้าบอกแก ฉันกลัวแกว่าฉัน ของใช้ส่วนตัวพวกเนี้ยมันใช้ร่วมกันได้ซะที่ไหนล่ะจำไม่ได้หรอว่าเราสองคนบอกว่าจะไม่มีความลับต่อกัน มีปัญหาอะไรก็บอกฉันสิ ฉันจะได้ช่วย ต่อไปฉันจะไม่โกหกแกอีกนะ งั้นเราไปข้างนอกกันเถอะ แกพาฉันมาที่นี่ทำไมหรอ พามาซื้อเสื้อชั้นในกับกางเกงในนะสิ อยากได้ตัวไหนก็เลือกเลยนะ ซื้อไปสัก7ตัวจะได้ครบ1อาทิตย์ เรื่องราคาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจ่ายให้แกเอง ขอบใจมากๆนะแก